สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เป็นโพสต์ของ Facebook นั่นเองทำยังไงมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็ทำตามผมกันได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะทุกคนนะครับไปที่ Google กันก่อนเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า kmm-ts แบบนี้นะครับเว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ถ้าใครยังไม่มี ID ก็ทำการสมัครก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ทำการกรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมติ๊ก 2 ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิก เมื่อสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่นะครับ ก็จะมี 4 แพลตฟอร์มหลักนะครับ เป็น Facebook YouTube TikTok Instagram ที่เป็นบริการแนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ย่อยออกไปอีกนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นอีกนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะมันก็จะมีแพลตฟอร์มอื่นนั่นเองส่วนผมก็จะมาในหัวข้อนะครับ เป็นไลค์อีโมจิ ขออภัยนะครับไลค์โพสต์ธรรมดาเนาะผมก็จะไปตรงที่ Facebook บริการแนะนำเดี๋ยวดูตรงบริการนะครับ ก็จะมีต่างๆเลยว่าทุกคนต้องการแบบไหนมันก็จะเป็นถูกใจโพสต์นะครับ เพิ่มติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวถูกใจบวกติดตามเพจนะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มแชร์โพสต์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็รีวิวแฟนเพจ5 ดาวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อนะผมจะไลค์โพสต์แบบ The Best ไปเลยนะครับ แล้วดูตรง บริการกับหมายเหตุนะครับคำอธิบายเนาะก็ให้ทุกคนนะครับทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะครับพออ่านแล้วน่าจะเจอหัวข้อลิงก์นั่นเองนะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โพสต์นั่นเองหากกดเป็นที่วันที่และเวลาตรงนี้นะครับ ปรับโพสต์ของท่านนะเป็นสาธารณะตลอดเวลานะครับ ให้ทำการ Copy ลิงก์ระหว่างได้เลยนะครับ แล้วก็ดูตรงปริมาณนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการแบบไหนนะครับ เท่าไหร่อะไรนะครับยอดไลค์นั่นเอง แต่ขั้นต่ำของทางเว็บไซต์นะครับ จะอยู่ที่100ผมก็ปั๊มไป100นะครับ พอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ระบบก็ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเราก็จะได้ยอดไลค์กันแล้วนะ แต่ต้องทำการรอก่อนนะครับ เดี๋ยวยอดไลค์จะเติมให้อัตโนมัตินะครับ ให้ทุกคนทำการรอนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนไม่น่างงเนาะก็บริการใช้ง่ายนะครับ แล้วก็มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ง่ายมากๆเลย ในระหว่างที่รอกันนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเลขออเดอร์บอกทุกคนนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยรหัสตัวนี้นะครับ สามารถนะครับก๊อปไปนะครับ แล้วก็ส่งไปให้แอดมินได้เลยนะครับ ถ้ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้า หรือว่าอะไรตกหล่นไปนะครับ ก็ ส่งให้แอดมินแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ เราจะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับ มีค่าบริการแล้วก็บริการแล้วก็สถานะบอกเรานั่นเองนะครับ ในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีอยู่ 5 ช่องทางเลย จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารTrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet Crypto Perfect Money นะครับในแต่ละหัวข้อนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกนะครับ ว่าจะเติมเงินเข้าเว็บไซต์ยังไงนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการ เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code ก็ง่ายหน่อยนะครับ ให้ทุกคนกรอกจำนวนเงินไปและกดเติมเงินไปนะ เดี๋ยวหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนทำการสแกนเลยแล้วจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นั่นเองการระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ รอไม่นานแน่นอนนะครับ ทุกคนให้ทำการรอแป๊บเดียวนะครับ พอเราได้เงินกันแล้วนะครับ ก็ไปดูบริการของเรา บริการของเราตัวนี้นะครับ ก็จะมีครบเลยนะครับ เหมือนหมวดหมู่เลยนะ แต่สามารถนะครับทำการติ๊กแบบนี้ได้นะครับ ติ๊กดาวเนาะ แบบนี้เลยนะครับ รอบหน้ามาใช้บริการนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาค้นหากันนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถกดนี่นะครับ กดดูรายละเอียดด้านขวามือเนี่ยไปอ่านหมายเหตุที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นฝ่ายสนับสนุนนะ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทางไลน์ @kmm-th นะครับใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับที่แอดไปเนาะหรือไม่ให้กดลิงก์ตรงนี้นะครับ ไม่ก็นี่ครับ QR code ด้านขวาล่างเลยนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนทำการสแกนได้เลยแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือก็จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้กดส่งตัวไป เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับก็จัดการปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนจะเป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะถ้าเพื่อนนะครับเติมเงินหรือว่าฝากยอดเงินนะครับ ผ่านเข้าเว็บไซต์นะครับ ผ่านลิงก์เราเราก็ได้อัตราค่าแนะนำนะครับ อยู่ที่ 5% เลยนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็หมดแล้วนะครับในการแนะนำแต่ละหัวข้อของ KMM นะครับ ผมก็แนะนำเป็นหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสิ่งที่เราทำไว้ดีกว่านะครับ แล้วครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยอดไลค์ก็ขึ้นกันง่าย ๆ แล้วนะครับ ถ้าทุกคนนะครับสนใจที่เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับก็มาใช้บริการที่ kmm-th.com ได้เลยนะครับ หรือแม้กดลิงก์ด้านล่างมาเลยในแต่ละบริการอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ ก็มาเลื่อนดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ